อุปการะคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมีโชว์สุดพิเศษนะคะจาก Levi's ค่ะกับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ Levi's Redloop นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณจะได้มีโอกาสได้พบกับนายแบบ Levi's ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ชนะเลิศในการประกวด Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง ของภาคใต้นะคะ พร้อมกับนางแบบสาวสวยสุดเซ็กซี่อีกด้วยนะคะ
All the girls say, uh oh, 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 go.
Oh, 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 here he goes again.
I've seen you sexy walking, I've seen you playing nice. You notice that I'm watching, baby girl, I ain't gonna hide. Let me get that drink now for you. I'll keep and feel tonight. A little secret for you. I'm a gentleman before midnight. You think I feel enchanted, but I don't. Right now I'm working my magic on ya. Do ya, go do ya right, do ya, go do ya right, do ya, go do ya right. And let me take you to the end of the night. Lift your glass, bring it up. Lift your glass, bring it up. Lift your glass, bring it up. Wait a minute, now I'm gonna take you down, down. I'm gonna take you down, down. I'm Gonna take you down, down. I'm gonna take you down. I'm gonna take you down.
วายแล้วนะคะนี่หนุ่มหล่อหน้าตาน่ารัก แล้วก็ต้องขอบอกนะคะว่า อีกไม่นานนะคะ ใครที่อยากจะแบบมีลายเซ็นซูเปอร์สตาร์ไว้ในมือเนี่ยรีบๆขอไว้ก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ่าสวัสดีครับ ชื่อจริงชื่อเฟอร์นันโดนะครับ ลูกครึ่งไทย ลูกครึ่งอิตาลี ชื่อเล่นชื่อโดครับ คือว่าเดี๋ยวนี้ก็ผลงานก็เริ่มเข้ามาเนาะเยอะเหมือนกันครับผม ก็ก็จะมีละครแล้วครับ ละครช่องสามครับ กับละครของค่ายอาตู่ครับ แล้วก็มี Comedy Line ด้วยครับ แล้วก็มีผลงานกับกับรีวายครับกับพี่โตโต้นะครับ ผู้บริหารรีวายครับ ก็ผมได้ถ่าย Image Volume Man Health แล้วก็เพิ่งถ่ายเนี่ยก็มีเปรียวครับ แล้วมาเรือเนี่ยครับพวกผมกับกลุ่มรีวายก็จะขึ้นไปลาวครับ ไปถ่ายแบบ
ต้องถามเฟอร์นันโดนิดนึงวันนี้เนี่ยนะคะกางเกงยีนส์ตัวที่เฟอร์นันโดใส่ไว้รุ่นอะไรเอ่ยคะ
เป็นรุ่น Redloop ครับ เป็นรุ่นห้าสองสองนะครับเนี่ยครับ Redloop
มันไม่เหมือนกับ Levi's ปกติยังไงคะ Redloop
คือว่า Redloop นะครับ มันผมว่ามันใส่สบายดีนะครับ แล้วก็มันก็เข้าดีครับ เข้ากับหุ่นรีวายหุ่นหนุ่มๆรีวายครับ
แล้วปกติแล้วเนี่ยนะคะทำไมถึงติดใจ Levi's คะ
อ่าจริงๆนะครับรีวายเนี่ยมันเป็นกางเกงยีนรุ่นแรกเลยครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย ครับที่อเมริกา แล้วก็ผมว่ามันคลาสสิกดีครับ แล้ว
อืม
มันก็เข้ากับตัวผม ซึ่งผมชอบรีวายมากๆเลยครับ
ค่ะก็คือใส่มาตลอดอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ประกวด
เมื่อก่อนนี้แม่ผมก็เคยทำงานกับรีวายครับ
ทีนี้มาคุยกับสาวลีวายกันบ้างมาด้านนี้ก่อนละกันนะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแหม่มค่ะ
ค่ะแหม่มนะคะแหม่มคะวันนี้ลีวายตัวที่แหม่มใส่นี่เป็น รุ่นอะไรเอ่ย
ห้าเก้าสองค่ะ
ห้าเก้าสองนะคะมีทำกิ๊บเก๋ด้วยแบบเป็นเทรนด์พับขึ้นมาซะสูงทีเดียวนะคะน้ำท่วมหรือว่าไงคะ
ใช่แล้ว ค่ะ ไม่ค่ะ มันเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ ที่บอกว่ามีเฉพาะของ Levi's เท่านั้นนะ เพราะที่พับขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นกิมมิค
อ๋อ เนี่ยค่ะจะเห็นได้นะคะว่าตะเข็บด้านในนะคะพอพับออกมาเนี่ยสวยมากสีแบบเก๋ไก๋มากเลยดังนั้นเนี่ยจะพับก็ได้ไม่พับก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วสวยเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วนอกจากรุ่นนี้แล้วแหม่มชอบรุ่นไหนอีกรุ่น
อีกรุ่นหนึ่งแหม่มก็ชอบเป็นห้าเก้าห้าค่ะ
อ่าก็เป็นแบบสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลย
อ่า
Red Loop เหมือนกันนะคะนี่น่ารักมากเลยค่ะใส่สบายไหมคะ
ค่ะ สบายมากๆเลยนะคะ ก็จากที่ทุกท่านได้เห็นสวยไหมคะ สวย <laughs> ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะวันนี้รีบๆซื้อเลยนะคะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะมากับสายคนหนึ่งบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อกอล์ฟค่ะ
คุณก๊อฟนะคะคุณก๊อฟใส่รุ่นอะไรอยู่คะวันนี้
ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ห้าเก้าห้า ค่ะ
ห้าเก้าห้า
ใช่ค่ะ รุ่น นี้ที่น้องแหม่มชอบ
อ๋อเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่าเนื้อผ้าแบบ
ค่ะ
texture ก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะสวยมากเลย
ค่ะ ก็ใส่พอดีรูปร่างนะคะ
แล้ว
ฟิตกำลังดีแต่ว่าจะรู้สึกสบาย ไม่รู้สึกแน่น
ไม่แน่นนะคะสบายๆ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่ารุ่นนี้เนี่ยที่ชอบเป็นเพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยมองผ่านๆอาจจะสวยแบบเรียบๆนะคะ แต่จริงๆเราจะมีกิมมิคนะคะ
ค่ะ
น่ารักน่ารักอยู่นิดนึงตรงนี้เลยค่ะ
คือ
ตรงหูนะคะ หูกางเกงของเราด้านในค่ะ จะเป็นสีแดง
อ๋อมีแอบแบบนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะน่ารัก
แล้วก็เป็นด้ายสีแดงด้วยน่ารักมากรวมถึงนะคะตัวรังกระดุมนะคะก็จะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ออกแบบมาแบบไม่เหมือนปกติ มีแบบแอบเฉียงนิดนึง
ใช่ค่ะเราจะใช้ไหมสีแดงนะคะ
อืม
ปักเย็บให้เป็นกิมมิคนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะใช่ค่ะสนใจก็ลอง
วันนี้นะคะเราก็คงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับผู้บริหารหนุ่มนะคะจากทางลีวายค่ะ ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคุณโต้ด้วยค่ะ นี่หล่อไม่แพ้นายแบบเลยนะคะ สุดยอด
สวัสดีครับทุกคนครับ
คุณโต้อยากจะให้คุยเรื่องของลีวายนิดนึง
อ๋อโอเคคือวันนี้ก็ ดีใจมากๆเลยที่เห็นแบบลูกค้าหลายๆคนมาแบบนี้นะครับก็แรกๆเวลาเรามาภาคใต้ก็แบบ อยากจะมาเซ็นทรัลนะครับแต่ว่าแบบคือยังยังไม่ได้กล้าที่จะมาแต่ว่าวันนี้เราจะลุยเลยแล้วก็เห็นว่าแบบเราก็มีการเดินแบบแล้วก็มีนางแบบและนายแบบมาด้วยแล้วก็ลีวายส์ก็หวังว่าจะมีจัด ในลักษณะอย่างเงี้ยต่อๆไปนะครับ
วันนี้คุณโต้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันนี้เราก็มี ของ redloop ถ้าหากว่าซื้อสินค้าของ redloop หนึ่งชิ้นนะครับบวกอีกกับอีกหนึ่งชิ้นก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณโต้ปรบมือดังให้คุณโต้ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเซ็นทรัลครับ
ค่ะ
โอเค